สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องมาย่างไส้กรอกกิน บ่มีคลิปอิหยังมาเฮ็ดให้เบิ่ง ย่างไส้กรอกให้กันเบิ่งซื่อๆเอาปัดกล้องจักไปไสละขากล้องก็เสียแล้วค่ะพี่น้อง ขากล้องเพแล้วมันเสีย ทนหลายหูหลายตาเอาแน่เด้อค่ะขอโทษขออภัยเด้อ ไส้กรอกเข้าค่ะเพิ่นซื้อมาฝากจาก จากอีหยัง นาราบ่นราธิวาส เพิ่นเอามาฝากป้าแล้วเพิ่นแบ่งให้นำ มันขนาด เดี๋ยวเตรียมเอาน้ำดีดใส่น้ำ บ่ซั่นลุกขึ้นพวบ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 พุ่นได้ไฟน่ะพุ่น เดี๋ยวเพราะว่าหนังไอ้ หนังมันแตกกับบัดนี้ไส้กรอกมันแตกแล้วบัดนี้ อืมเอา กล้องก็จักไปใส่ละ ควันแต่ควันว่าเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละว่าเขาเจ้าที่เขาเจ้าทะเลาะกันอยู่ก็ เอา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 ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ มันเอาแท้เอาว่าเว้ย เอา โทรศัพท์ข่อยก็ได้ เอาน้ำใส่หลายๆโลดพี่น้อง ข่อยใส่ถ่านบ่หลายดอกแต่ว่าก็นั่นมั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 นแล้วไฟมันขึ้น เนื้องัวเด้อค่ะมันเป็นเนื้องัวบ่แม่นเนื้อหมูเด้อค่ะ เพราะว่าเฮาอิสลามบ่ได้เพิ่นบ่กินเนื้องัวเออเพิ่นบ่กินเนื้อหมู น่ะแต่ว่ามันมันอีหลีเด้ มันมันข้างในนั่น อันนี้เอาไว้ส้มก็นี่ผัดลูกข่อยก็บ่กินน่ะนะ มันต้องย่างแบบนี้แหละกินแบบบ่ส้มปานใดนะ ส้มมันคือข้าวบูดนี่แหละ แต่ว่าหักแต่นั่นพอเด็กน้อยนี่เพิ่นหักมักกินขนาด เริ่มสิขึ้นมาอีกแล้วเด้อค่ะ น่ะ กล้วยข่อยก็เป็นนะคะพี่น้องบ่ได้กินจักเทื่อนกกินเบิด เป็นยามใดก็บ่ได้กินจักเทื่อ นกมากินเบิดอันผักอีตู้ข่อยก็งามๆค่ะนู่นผักคะข่อยก็ได้ อืม อันตะไคร้ข่อยก็สองต้นก็โอ้ยกินอยู่นี่สองสามปีแล้วค่ะนี่ก็ผักคะข่อยก็ได้ สองสามต้นก็กินอยู่ไอ้นั่นต้นกูดข่อยก็มาลองแรง หญ้าขึ้นไว้เด้อค่ะพักนี้ฝนมันตกค่ะ เดเดเดขึ้นอีกแล้วค่ะพี่น้อง อืม ไปเบิ่งอันนั้นไปก่อน หญ้าขึ้นไว้เด้อค่ะพอดีไอ้นั่นไอ้บางอีฟเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นยุ่งบ่จักพักนี้บางอุหน้าว่าสิไอ้นั่นงานหลายนะว่าหอยเข่าที่บ่ เพิ่นเฮ็ดหอยเด้เพิ่นขายหอยส่งนอก ค่ะว่างานมากหลายๆบ่ได้มาถากให้ นี่แหละที่ว่างูมันมาน่ะมาตามทุ่งนานี่แหละค่ะ นี่แหละเห็นว่ามันมากินแมวข่อยน่ะพี่น้องพุ่น ทุ่งนามันหกเด้พุ่นเอาก็สิยืนให้เบิ่งพุ่น หญ้าเทียมหัวพุ่นเด้อหั่น อืม มันเป็นดินเขาเจ้าเด้เขาเจ้าบ่ได้มาเฮ็ดอีหยังมันน่ะหกแท้หกว่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีกละ ไฟขึ้นพี่น้องไฟแต่ไฟว่ะ บ่มีคลิปหยังให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องยังว่าขอโทษขออภัยอีหลีเด้อ กับข้าวกับปลาพักนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดค่ะ ตั้งแต่กลับมาบ้านนี่จากบ้านนี่ไข่บ่หยุด เนี่ยก็เลยว่าเออมา ย่างไส้กรอกนี่ให้เบิ่งมันสิแตกส่ำใดซั่นดอก ไฟขึ้นเอาขึ้นเอานี่ก็เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง ก็เริ่มแตกปะยะปะเยะได้แตกแล้วก็ล่วงลงไปนะหันเบิดละได้กินบ่จักอันบ่ ไม่เดี๋ยวขึ้นอีกเลยได้ไฟก็ได้ ขึ้นบ่หยุดอีหลี ทานหน่อยๆนึงได้ละหัน มันหนักนั่นมันมัน อืม ไปน้ำเอาน้ำใส่จังซี่หรอบ่ กินกับขิงเนาะขิงข่อยก็มีอยู่ ขิงซื้อมาตั้งแต่มื้อนั้นก็มีอยู่ แตกพยุพยะหมดละ <laughs> ควนแท้ควนว่ะ เออค่ะเอาซ้ำนี่แหละเด้อค่ะลาพี่ลาน้องซ้ำนี่เด้อย่างให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะ อืมบัวมันที่สุกกระดนนั่นละใช้เวลานานอยู่ เอาละค่ะลาก่อนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีจ้า